<laughs> อ่าสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาอ้าว
ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live at G นะครับบ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรีนะครับผมแล้วก็ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันนี้ก็
ครับ
วี เจ พลรายงานตัวครับผม
ครับผมวีเจเต็ปนะครับวันนี้ก็พี่นอกำลังไปปรานบุรีอยู่นะฮะ
เอ้ยจริงมากหนีเที่ยวเหรอ
ครับผม เออเหมือนจะหนีเที่ยวอะไรไม่รู้อ่ะคือบอกบอกว่าไม่ค
โอ้ตลอดเลยือ่ะ
อบอกไม่ทำงานแต่ว่าโพสต์รูปเที่ยวลง ไอ จี อ่ะ
อ๋อใช่ใช่เห็นบอกอยู่เขาอะไรสักอย่าง
เออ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 
เขาที่ขึ้นในหัวป่ะไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้น อันนั้นไม่ใช่โดนหลอกอันนั้นโดนหลอกครับผม
พี่นอบอกดูอยู่ออนไลน์อยู่นะครับพลครับ
ครับผม <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ก็เรียกว่ามาทำหน้าที่แทนพี่นอ
อ่านี่นะได้ใจเต็ม
นะครับเราเปิดรายการด้วยการแจมกันแบบไม่ได้คิดอะไรด้วย
ใช่สบายสบายเลยคือแบบว่าเรียกว่าบางทีการแจมมันก็เหมือนแบบการที่เรา
สบายมาก
เอ่อผมต้องขอใช้คำว่ามั่วนิดนึง
ครับผม
มันมันมั่วไปเรื่อยๆมั่วไปเรื่อยๆให้มันอยู่ในคีย์ที่เรากำหนดไว้ใช่ไหมอย่างเมื่อกี้คีย์
อืม
A อย่างเงี้ย
เอใช่
ก็จะรู้ว่าโอเคใน A มีอะไรบ้างแล้วก็สเกลของการที่จะไปโซโล่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าฟังแล้วมันดูสดใสอย่างเงี้ยน้องๆก็ตีไว้ก่อนเลยว่ามันต้องเป็น
มีอะไรบ้าง ครับ
major แน่ๆนอน
ถูกต้อง
นะฮะ เอาละครับ Music Guru วันนี้นะครับผมคำถามแรกก่อนเลยครับคุณเต๊บเวลาเรามีน้อยพี่พลคะหนูเป็นคนตัวเล็กมือเล็กอยากจะหาซื้อกีตาร์โปร่งขนาดขนาดไม่ใหญ่มากแบบผู้หญิงเล่นพอจะมีไหมและสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
โอ้ ครับ ครับ อืม ครับ
มีกีตาร์โปร่งที่เป็นพวกตัวมินิ
ใช่
สั้นลงมา
อย่างผมก็เคยใช้อยู่เป็นรุ่นพวก Baby Taylor
อ่าใช่หลายๆคน เออใช่ตัวเนี้ย
หรือว่าเป็นมินิอ่า Mini Taylor ก็มี
อ่าใช่ จีเอส mini
นะครับจี เอส Mini ก็มีครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ หาซื้อ ไป search ในอินเทอร์เน็ต
อืม
อาจจะบอกชื่อร้านมันก็คงไม่ได้นะครับ
<laughs> ครับ
คือไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับหาหาคำว่าอะคูสติกกีตาร์ที่เป็นมินิที่เขียนว่ามินิแล้วเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลขึ้นมาอีกเยอะเลย
อืม ครับ ครับผม
แล้วไปลองเลือกเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยถึงมันจะมินิจริงแต่ว่าคอแต่ละยี่ห้อก็แตกต่างออกไป
อืมแตกต่างกัน
ลองไปจับดูก่อนว่าอันไหนเราจับแล้วรู้สึกว่าเออมือเราพอยังกำได้อยู่
ครับ
ใช้ประมาณนั้นอ่ะคำถามต่อไปมีไหมฮะ
ครับผมนะฮะ อ่ะพี่พลครับการใช้ In-ear Monitor มันดียังไงครับสังเกตว่าวง Clash เนี่ยใช้ทุกคนเลยนะครับ
อ่า
ไม่ใช่เว้นไม่ใช่นักร้องนำก็ใช้ด้วย
อ่าใช่ครับคือ in-ear monitor เนี่ยมันเหมือนมอนิเตอร์เลยนะครับผม
ครับ
อ่าเรียกว่า เรียกว่า แทนที่เราจะฟังจากข้างหน้าเนี่ยคุณเต๊บเราก็ฟังในหูเลย
ครับ เออ
In ear monitor เนี่ยมันคือมอนิเตอร์ที่มันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะเหมือนลำโพงที่อยู่หน้าแต่เข้าไปในหู
นั่นแหละ อืม
ชัดๆเลยแล้วข้อดีของมันคือมันทำให้เราเล่นดนตรีดีขึ้น
ถูก
เพราะมันชัดมาก
อ่า
เมื่อก่อนพอใส่แรกๆจะรู้สึกรับตัวเองไม่ได้ <laughs> ว่าเล่นกีตาร์สกปรกขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> เออ มันจะชัดจริง
มันจะชัดเพราะบางทีเรายืนอยู่เลยตู้มาอย่างเงี้ยตู้เราอยู่ตรงเนี้ย
ๆอ่า ครับ
มันจะไม่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือเวลาเพื่อนเล่นเป็น band เงี้ยมันจะไม่ได้ยิน
อืม
อะไรที่มันสกปรกจากการที่เราเล่นแล้วคุมไม่อยู่
อืม
แต่พอเรามัน in ear monitor มันคือไมค์ที่จ่อหน้าตู้แล้วส่งเข้าหูเราเลยโอ้โหเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ครับ หูเลย อืม
ปรับวิธีการเล่นตัวเองเลยเล่นให้สะอาดขึ้นกว่าเดิม
ครับ แล้วของของเพื่อนก็ได้ยินด้วยเหมือนกัน
เพื่อนได้ยินเหมือนกันคือฟัง in ear monitor ไม่ใช่ฟังเสียงคุณคนเดียวนะอันนั้นคือผิดเลยนะผมบอกเลย
ครับ อืมอืม
in ear monitor ฟังเหมือน ซี ดี
ครับ
ฟังเหมือนเราฟังเพลงเพลงหนึ่งที่มีกลองอยู่ในเลเวลนี้เบสเลเวลนี้
ครับ
กีตาร์เลเวลนี้ร้องเลเวลนี้
ครับ
และ balance ในหูให้ได้
อ่า
นั่นคือวิธีการใช้ in ear monitor ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง บางคนจะใช้แบบของตัวเองดัง
โอ้ถ้าฟังของตัวเองคนเดียวแล้วฟังข้างเดียวผมบอกเลยว่าผิดแล้วก็ทำให้หูเสีย
อืม
เพราะว่าสมมุติว่านักร้องที่ชอบฟังหูข้างเดียวผมบอกเลยว่า
ครับ
อีกข้างหนึ่งจะล้าช้ากว่าคือการที่เราใช้หูเยอะๆเนี่ยทำให้แก้วหูล้าแน่นอนคุณเต็ป
อืม
แต่ถ้าเราฟังข้างเดียวได้ยินเสียงข้างนอกเข้าข้างนี้คุณจะเปิด gain มากกว่าปกติ
ครับ
เพื่อให้หูข้างนี้รับเสียงได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นวันหนึ่งพอผ่านไปหลายๆปีเข้าหูข้างหนึ่งคุณจะเสียเร็วกว่าอีกข้างหนึ่ง
อืม อ๋อ เพราะมันใช้การหนักมากกว่า
นี่คือ นี่คือนี่คือที่คุณไปเห็นสังเกตฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งแทบไม่ถอด in-ear เลย
อืมอืม
ถ้าใส่คือใส่ให้ balance สองข้างมันจะถึงจะเสื่อมค่อยๆเสื่อมเท่าๆกัน
โหอย่าง Linkin Park นี่แบบว่าใส่อย่างนี้เลยนะ ใส่เป็น
ใช่
headphone เลยนะ
อันนั้นคือเอาแบบเอาแบบเคลียร์เลยไง
เคลียร์เลย
แน่นเลยแต่ว่าส่วนที่เป็น headphone ผมว่าอาจจะมาจากดีไซน์ด้วย
อ่า
นะส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจจะต้องการ sound บางอย่างเพราะว่า in-ear monitor มี
ครับ
character เสียงของมันนะ
ครับ
บางยี่ห้อบางรุ่นให้เสียงแบบไฮไฟให้เสียงแบบ
อืม
standard ให้เสียงแบบแฟลตได้อะไรเงี้ยแล้วแต่เลือกใช้
ครับ อืมอืม นะครับ
อ่าถือว่าจริงๆขอเสริมอีกนิดนึง
อ่าเพราะงั้น อ่า
ถือว่าที่เมืองนอกเนี่ยสังเกตว่าบางคอนเสิร์ตไม่มีมอนิเตอร์ข้างหน้าเลย
ครับ
ไม่มีลำโพงวางข้างหน้าเลยนักดนตรีทุกคนใช้ in-ear monitor หมด
in-ear หมดเลยนะครับ
ดี
จะใช้ได้แต่ว่าต้องใช้ถูกต้องอย่างที่บอกไป
ใช้ให้ถูกต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับอืม
นะครับอ่ะต่อเลยนะฮะ
ครับ
ผมอยากได้วิธีฝึกมือขวาให้แม่นนะครับ อย่างเช่นดีดลงสายหกดีดลงสายสี่หรือดีดข้ามสายมีวิธีไหนบ้างครับอืม
อืม คือจริงๆแล้วมันถ้าอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนคร่าวๆสั้นๆนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะผมขอหยิบปิ๊กก่อนนะ
อืมอืมอืม ครับ นะฮะ
มีแต่เหรียญ
มันก็แหมเรียกว่าดีดดีดลงสายหกดีดขึ้นสายสี่คือดีดขึ้นลงสลับกันแล้วก็มีการดีดข้ามสายคือถามว่าจะฝึกมือขวาได้ยังไงบ้าง
อ่า คืออย่างนี้เลยง่ายๆเลยครับน้องครับก็อยู่ที่บ้านนะฮะไม่ต้องมีเสียงอะไรเลยคือเราเราบล็อกกีตาร์ไว้ให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ อ่า
แล้วเราก็เริ่มจากถ้าดีดข้ามสายก่อนนะหนึ่ง
ครับ อ่า
ใช่ไหมอันนี้ก็ข้ามแบบข้ามข้ามหนึ่งสาย
ครับ ให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ
เร็วขึ้นไปเรื่อยๆแต่ไอ้พวกนี้ต้องใจเย็นมากเพราะว่าแรกๆผมฝึกผมก็รู้สึกอึดอัดว่า
อ่า ครับ
มัน control มือไม่ได้
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือมันต้อง เรียกว่าถ้ายิ่งอยู่บน metronome ได้อะสมมุติว่าจากเจ็ดสิบอยู่กับเจ็ดสิบสักหนึ่งอาทิตย์
ครับ อืม
ความเร็วเจ็ดสิบ หนึ่งอาทิตย์อาทิตย์หน้าเจ็ดสิบห้าอาทิตย์ต่อไปแปดสิบ
ครับ ครับ
สมมุติว่าอยู่ได้แบบนี้เดือนหนึ่งนะ
ครับ
คุณทำได้ปุ๊บเนี่ยลอง play ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคุณก็เล่นได้
ครับผม
มันได้อัตโนมัติมันเหมือนมันจำไปแล้วระยะมันจำไปแล้ว
นะฮะ อ่า ครับผม
นะครับ
ผ่านไปสักเดือนหนึ่งนะครับมือซ้ายไม่ต้องฝึกเล่นแต่มือขวา
ครับมือขวาอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมนะฮะซึ่งเวลาไปเล่นจริงก็เล่นแต่มือขวากุ้งแก่งกุ้งกงกุ้งแกงกุ้งกัง
ครับ ไม่ใช่ แล้วพอพอพอวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ได้สมมุติว่า
ครับผม อ่า
ใช่ไหม
ครับผม
เห็นไหมก็ไปเติมโน้ตเอาว่ากันไป
นะฮะ
ครับ
อ่ะก็วันนี้ได้ความรู้มาเยอะแยะเลยนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm Z ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี